สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกคน ตี 5 40 กว่านาทีแล้ว ทำงานของเราเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า มื้อนี้เนาะ ลม ลมทุกคน ฝนบ่ตกเด้ ฝนน่าจะบ่ตกแล้วแหละ ฝนน่าจะบ่ตกแล้ว เขาว่ามันสิตกฮอดมื้อนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้บ่เห็นเนาะ เริ่มซาๆ มาตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วเนาะ แต่ว่าลมคักคักเด้ ลมตีอันประตูหน้าต่างแหม ทุกคน ตึมต่ำตึมต่ำอยู่ อยู่บ้านชลิสาเนาะ ประตูห้องน้ำเปิดไว้แหม ตื่นยามมื้อเช้ามาแบบปิดสนิท แบบน่าจะตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วเนาะ ดังต่ำนะ แต่ว่านอนหลับเนาะทุกคน เป็นนอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นดอก แล้วเป็นหยัง 3 มื้อแล้วทุกคน 3 มื้อแล้วแบบ นอนก็ช่วงๆ ประมาณ 3 ทุ่มนี่แหละ บัดนี้นี่ก็มาตื่นตอนประมาณตี 3 ทุกมื้อทุกมื้อเลย จักเป็นหยัง นอนบ่แซ่บหั้นแหมทุกคน <laughs> จักเป็นอีหยังก็บ่ฮู้อะ เป็นโรคชราหรือเปล่า เป็นโรคชราหรือเปล่า แต่กี้นอนหลับดีๆ เด้ แต่กี้นอนหลับดีๆ งานก็น้อยๆ เว้าถึงเรื่องงานก็ได้ทุกคน น้อย งานน้อย ก็บ่รู้คือกันว่าจะโดนสอยมื้อใด บ่รู้นะ ก็ไปเรื่อยๆ เนาะ เขาบ่ว่าจั่งใด เฮาก็ไปต่อเรื่อยๆ เนาะ แบบดราม่าก็มีทุกมื้อล่ะ ดราม่าในที่ทำงานเนาะ แบบงานก็บ่เท่าใดดอก คนตามเก่าตามเดิมนั่นแหละ คิดอยากเครียดให้เฮาก็เครียด คิดอยากสูนให้เฮาก็สูน มื้อวานนี้จักสูนอีหยังข้อยก็บ่ฮู้ ซุกรถแหม ซุกรถเข็นงานแหมทุกคน ซุกจั่งซี้ใส่ข้อยแหม ข้อยก็แนมเบิ่งหน้า ลาวเป็นอีหยังหลายบ่แหม ย่างไปกินน้ำแม่นบ่ รถอันใส่งานมันจอดอยู่ เฮาก็แค่เอื้อมมือไปเอาขวดน้ำอยู่เทิงโต๊ะ แล้วก็กิน แล้วก็ไป แม่นบ่ มันก็บ่ได้เกะกะถึงขนาดแบบว่าต้องแบบเข็นรถแหม ยู้ใส่ผู้อื่นแหม ข้อยนั่งอยู่นั่นน่ะนะทุกคน ข้อยนั่งเฮ็ดงานอยู่นั่น มีข้อยผู้เดียวอยู่หั่นแหม แล้วลาวยู้มาตำโต๊ะที่ข้อยทำงานอยู่ ซึ่งมันก็บ่เหมาะสมแม่นบ่ มันบ่เหมาะสมที่เฮาสิเฮ็ดแบบนั้น เพราะว่าหนึ่ง คนอื่นเขาสิมอง คือจั่งข้อยมองอะ ลาวเครียดให้ข้อยหรือเปล่า ลาวสูนให้ข้อยหรือเปล่า ลาวก็เฮ็ดจั่งซี้ จั่งซี้นะ คนเข้าใจผิดได้นะ ทางที่ดี เฮาบ่ไปเฮ็ดดีกว่าเนาะ เฮาก็เลื่อนไปเบาๆ แบบบ่ต้องไปซนโต๊ะเขา บ่ต้องไปอิหยังเขา ให้เขาคิดแม่นบ่ อันนี้บ่จ้า ซุกใส่แล้วมันตำโต๊ะข้อยแหมทุกคน ข้อยก็เลยแนมเบิ่ง ลาวก็บ่สนเด้ ลาวก็กินน้ำเฉยเด้ เอื้อยเขมร อย่าว่าตั้งแต่ประเทศไทยรบกับเขมร ข้อยรบนำเขามาเป็นปีแล้วอยู่นะ บาดนี้ข้อยรบมาเป็นปีแล้ว ที่ข้อยเว้าอยู่ตลอดเวลาเนาะว่าข้อยก็บ่รู้สาเหตุคือกันว่าเป็นหยังเขาจั่งซังข้อย ข้อยก็บ่รู้สาเหตุ แต่ว่ามื้อวานนี้ข้อยได้ฟังเรื่องอันหนึ่งอันหนอมา ข้อยก็เลยรู้แล้วแหละว่าสาเหตุมาจากอิหยัง สาเหตุมาจากว่า ไปเว้าสู่นางฟังว่าชลิสานี่ซังนาง นางก็เลยว่า ฉันบ่เคยซังเขา ฉันบ่เคยเว้ากับเขา เขาคือสิมาเว้าให้ฉันได้ว่าซังฉัน ว่าซั่นว่า ข้อยก็ได้ฟังเรื่องสตอรี่แบบเดียวกันกับลาวเลย ข้อยก็บ่เคยทำงานนำนาง ข้อยก็บ่เคยคุยกันกับนาง เจอหน้ากันประมาณได้อาทิตย์สองอาทิตย์ละ มีคนมาเว้าให้ข้อยฟังว่า เขาซังเธอเด้อชลิสาคนนี้ ระวังตัวไว้ดีๆ คันบ่จำเป็นอย่าไปเว้านำเขา ว่าซั่น ข้อยก็เลยถึงบางอ้อแล้ว อ๋อ ข้อยก็โง่งมมาตั้งนานตั้งโดนเนาะ ข้อยก็หลงเห็นศัตรูเป็นหมู่มาตั้งแต่โดนแล้ว ข้อยพอสิฮู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรตอนนี้ ข้อยฮู้แล้ว คนเฮาเนาะ มันก็เป็นไปได้ เว้านำกันอยู่สองคนก็ไปเว้าให้บุคคลที่สามฟัง ปานนั้นน่ะ ว่าให้แต่เฮา เจ้าของนั่นนะ เป็นมาแต่โดนแล้วก็บ่ว่า เฮ้ย ขี้เดียดว่ะ เนาะ